อ่าครับ
จะอธิบาย
ครับอันนี้เป็นต้นกระทุ่มนะฮะ เป็น ทีมงานของบางกอกบอนไซ คือทรงทำไม่ยากอะครับถ้าเข้าใจแล้ว ถ้ารับการฝึกฝนเนี่ยไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายทำได้หมดครับ เราขอถอยกล้องมานิดนึง การดัดไม้เนี่ย ก็คือว่าดัดแล้วเนี่ยอย่าไปขวาง นะจะไปขวางกับลำใดลำหนึ่งเนี่ยมันต้องได้การร้องอ่าอย่างที่กำลังดัดอยู่เนี่ยนะ คือมันต้องดัดให้มัน สัมพันธ์กันทั้งต้นนะเวลาดูภาพภาพรวมแล้ว อันนี้เป็นต้นกระทุ่มนะครับ กำลังปรึกษากันสองคนว่าเอาไงดีเอ่ย
ไปทางไหนดี
อ่า ต้องปล่อยให้ เขาดัดนะครับเพราะว่าจะได้เป็นเร็วขึ้น อันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะว่า ไม้เนี่ย ถ้าเราเข้าใจแล้วเนี่ยการดัดการตั้งโครงมันไม่ยากนะ แต่ต้องได้รับการฝึกฝนได้เรียนก่อน ได้รับการอธิบาย นะว่ารูปทรงแบบนี้เนี่ยอันนี้เป็นไม้กลุ่มกอนะครับ อ่า
ถึงนั่นน่ะ งอหน้าลงไปข้างล่าง
กดลงหลังนิดนึง กิ่งกลางกดลงหลังนิดนึง กดต่ำลง
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
เอาปลายลงกดปลายลง
ปลายลง
ลงไปทั้งอันเลยลง กดลงไปเรื่อยๆอ่านั่นนะ โอเค นะเดี๋ยวตัดสั้นก็จะสวยขึ้นนะ อ่ะดัดต่อ
ได้ ได้เลยนะ สีแดง
ไอ้ยอดที่ตั้งเดทแล้วโอเค อ่า ครับ นี่ โอเค เอายอดด้านขวามือไอ้ด้านซ้ายมือนี่ ยอดด้านซ้ายมือกิ่งมามาทางซ้ายนี่เลยทางซ้ายไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ข้ามฟากมาด้านนี้ด้านนี้ด้านด้านซ้ายมือนี่อ่า โยก ไปทางซ้าย หักไปทางซ้ายทั้งลำเลย ตั้งแต่โคนอ่าขยับออกอ่าอีกหน่อย ขยับโคนออกนิด อ่า หัวไม่ต้องไปอ่าเอาหักหักลำโคนข้างล่างโอเค อ่าได้ละ อ่าได้ได้ได้ ผลักไปข้างหลัง
เอาไปข้างหลัง
อ่าผลักไปข้างหลัง อ่า อ่ะทีนี้ กิ่งด้านล่างสุดฝั่งขวามือนี่ เนี่ยเนี่ยเล็กๆอ่ะข้างหลังกดลง อ่าโยกไงหักเอี้ยวไปเอี้ยวมาแล้วก็กดลง อันนี้เป็นการฝึกทักษะนะครับเขาก็ดัดได้ดีพอสมควรแล้ว ต้องขออภัยนะครับที่ไม่ได้กล่าวสวัสดีเพราะว่าถ่ายแบบฉุกเฉินใครก็ทำอยู่ก็เลยรีบเอากล้องมาถ่ายฮะ ไว้เป็นวิทยาทานนะครับนี่คือผู้หญิงทำ นะ อ่า
มีมันตีลังกา
อ่าปลายหน้าเราเนี่ยเข้าลวดให้สุดก่อนไม่ไม่จะอ่าเข้าลวดก่อน ต้องเข้าให้สุดเวลา เวลาเราดัดอะไรเนี่ยมันจะได้สวยงาม โยก ข้างล่างด้วยเข้าให้สุดครับต่อเลยครับสายเข้าเลยตัดสัญญาณออก
กิ่ง
ต้องขออภัยนะครับการถ่ายทำตะกุกตะกักผมเองก็ไม่เก่งเรื่องเทคโนโลยีด้วย อ่ะ กิ่งล่างดัดอีกนิดนึงมันแข็งไปหน่อยกิ่งเมื่อกี้เนี่ยล่างสุดฝามือข้างล่างล่างอ่าดัดให้มันเยี่ยวๆหน่อยนี่โค้งไปบนพระจันทร์เลยดัดอีกนิดนึง มันใหญ่แล้วไงมันโยกไม่ไปเหรอ อ่า อ่าโอเคสวยงาม
อืม
อ่ะ
อ่ะสวยจริง ตัวสมองจริง งามงามงาม สวยสวยสวย งามไก่ ไก่
อ่า อ่ะออกมา อ่านางแบบออกมาออกมาอ่ามาดูกล้อง ว่ามันเป็นยังไงต้องแก้ไขอะไรไหม
ตัวล่างมันสูงเลย
กิ่งนี่มันทับหรือไม่ต้องเอากิ่งนี่ลงหน่อยหลังกดลงนิดนึง
ตัวไหนคะ
ไปครับ เริ่มใหม่แล้วอ่ะ ไปตัดต่อคลิปเยอะเลยนะ
ใส่บนหน้าตรงนี้ บังไหม
ใช้ได้
ใช้ได้แล้วไม่ต้องบังก็ไม่ต้องบัง ไม่บัง
อ่าเอาเอาตัวเรามา
เออแล้วขึ้นนี้ก่อนสวย
อ่าโอเค นะครับ
เอองาม งาม
อ่ะมาดูกล้องว่าเราดัดแล้วเป็นยังไง โอเคไหม
ตัวนี้มันไกลไปบ่วะ
สวยแล้ว อ่าไม่กิ่งนะต้องแก้ไขอีก
เอาลงไหมเอาลงไหม
กดนี่กดลงเลย
กดไป
ตัวนี้มันที่ตรงมันบัง วางหรือยัง
ขวามือตามขวามือน่ะสูงไปบ่
อืม อยู่ไหน
กระดกอันนี้ขึ้นมานิดนึง
กระดูกตัวหน้า
อ่ากระดกตัวล่างขึ้น ครับ อ่า ไปทาง ที่ดัดเนี่ยมันมันจมหายไป
ไหนไปสั่ง
ดึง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 ไปทางขวามือ อ่า อ่าดีแล้ว ต้องขออภัยนะครับเพราะว่านี่เป็นการบันทึกสดเลย นะเป็นการบอก ตำแหน่งช่องไฟการดัดทิศทางอย่างไรเนี่ย ให้มันดูแลกลมกลืนกันนะครับ อ่าจะไปตัดสิ่งนี้ออก ตัดนี่สั้นแค่นี้ นะตรงช่วงหยักนี่นะจำได้นะอ่าตัดลง
ตัวนี้นะ
อ่าตัด ตัด ตัดแล้วมันจะได้ดูมีช่องไฟแล้วมันไม่ค้ำกัน ครับ ก็ประมาณนี้ครับก็รอรายละเอียดนะฮะอันนี้เป็น ปิดทองหลังพระเนี่ยสองคนเนี่ยผู้หญิงเนี่ยเพราะว่าจะเข้าลวดให้คนอื่นดัดนะส่วนใหญ่เนี่ยก็ ฝึกฝนไป แล้วตัวก็เรียนรู้ไปวันนี้ทำได้เยอะแล้ว นะนั้นบอนไซโครงสร้างแบบนี้มันไม่ยากครับถ้าเราเข้าใจ นะ มันจะดูสบายตาต้นนี้ไม้ต้นนี้เป็นกระทุ่มกลุ่มกอนะฮะอ่าลองหมุนรอบต้นดูหน่อยนะติดฉากไหมลองหมุนรอบต้นดู อ่าหน้าไปเชื่อหมุน อ่า เวลาหมุนแล้วเนี่ยอย่าไปบังต้นไม้อ่านั่งอ่าหมุนช้าๆช้าๆ นะให้สังเกตนะครับจังหวะช่องไฟจังหวะลำต้นเมนต่างๆนะอ่าค่อยๆหมุนไป นะครับ ต้องขออภัยนะครับถ้าเกิดว่ามีเสียงแทรกเสียงอะไรเนี่ย เพราะว่าทางเราไม่ได้ทำเป็นสตูดิโอจริงจังเราต้องการเผยแพร่รูปทรงไม้นะครับ สำหรับท่านผู้สนใจก็ลองลองดูแล้วก็ลองไปทำดูนะครับ ไม่ได้บังคับให้ต้องสร้างตามนะเพียงแต่ว่า มันไม่รูปทรงใหม่ๆก็อยากจะเผยแพร่ นะอยากให้วงการบอนไซบ้านเราเนี่ย ได้มีการพัฒนามากขึ้นนะ จากในอดีตในปัจจุบันที่ทำกันอยู่ นะครับ ปัจจุบันนี้ก็พัฒนาไปนะหลากรูปทรงเยอะ นะครับแต่การทำบอนไซเนี่ย มันต้องโปร่งนะมันต้องเห็นลำต้น เห็นสิ่งต่างๆเนี่ย พอเราเราเปิดช่องไฟแล้วนะ เราเปิดเนี่ยนี่ไม่มีเมนเลย เมนเนี่ยมันจะอยู่ด้านข้างหมดอันนี้ก็ด้านหลังเลยนะครับ
ตามมัน
มีแผ่น พี พี บอร์ดมี ไม่มี อันนี้อยู่ด้านหลังเลยนะครับมันเป็นลำหลัง มันจะเป็นเมนหลังเลย อันนี้ก็จะเป็นลำอีกลำหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันมาอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะ มันก็เวลาเรามองภาพรวมเนี่ยองค์ประกอบมาเนี่ยมันจะชัดเลย ต่อไปจะติดตามบ่อยๆนะครับว่าไม้ต้นไหนทำจบแล้วเป็นอย่างไรมีใบแล้วอะไรเนี่ยเราก็จะมาทำให้ดูต่อไปนะมันไม่ว่าต้นจบแค่นี้ ว่าเราต้องทำจนเห็นภาพชัดเจนว่าไม้เมื่อมันสร้างออกมาแล้วเนี่ย เออมันเป็นอย่างไรนะฮะอันนี้เราตัดยาวถึงเวลาต้องตัดลงกันนะครับต้องตัดลงอีก เดี๋ยวรอมันใหญ่สักนิดหนึ่งมันยังเล็กอยู่ตัดไม่ได้นะต้องใหญ่นิดนึงเราก็จะตัดสั้นลงก็ดึงออกมาใหม่นะ ไม้ทำจบแล้วความมันไม่สั้นครับเวลาเราตัดเนี่ยบางคลิปใหญ่ว่าไม้มันสั้นๆเนี่ยแต่จริงๆมันมันต่อมาเรื่อยๆมันจะยาวขึ้นแล้วฟอร์มมันจะอิ่มสมบูรณ์นะครับ ฉะนั้นเนี่ยไม้แบบนี้สร้างไม่ยากครับเพียงแต่ว่า ต้องได้เรียนรู้พื้นฐานนะ ไม้มันสำคัญตั้งแต่ ลำต้นขึ้นมาเนี่ยเราจะตัดแต่งแยกอย่างไร นะปกติไม้ต้นเนี่ยมันจะขึ้นเป็นตรงๆนะมันไม่ได้เอี้ยวมาแบบนี้นะครับมันจะขึ้นมาตรงๆตรงๆเนี่ยพวกนี้คือดัดกันมาใหม่ใช้เวลาเรียกเป็นสิบสิบปี นะ มันต้องอดทนกับเขาอะครับเพื่อได้รูปทรงมาจะสังเกตว่า ต้นแม่เนี่ยมันเป็นต้นยืนนะ ต้นลูกเนี่ยมาอยู่ข้างหลัง เราจะทำยังไงให้ต้นที่ถูกบังเนี่ยให้ไม่มีบทบาท ก็คือการดัด ตัดแล้วก็ดึงดึงเมนออกมานะครับอันนี้ตัดนี่ดึงเมนออกมาให้มันยาวมาให้นี่ขึ้นที่หลังเนี่ยก็ล้อลงมาให้มันโค้งตามช่องจังหวะนี้ นะ มันก็จะได้รูปทรงนะ เนี่ยครับคือลำของมัน แต่เวลาดูหน้าตรงๆเนี่ยมันแทบจะไม่เห็นเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทำไม้ นะเราต้องวางโครงเอาไว้ถ้าเราวางโครงหลักได้เนี่ย เวลามาทำเรื่องรายละเอียดต่างๆมันจะง่ายครับมันไม่ยากมันยากอยู่ตรงที่เราจะเริ่มอย่างไร เราจะทดอย่างไรเนี่ยแล้วเราจะทำรูปทรงแบบไหนมันเป็นการวางแผนล่วงหน้านะ พออนาคตเนี่ยไม้มันได้แล้วเนี่ยเราสร้างแล้วเราจะเกิดความสนุกขึ้นมาเพราะฉะนั้นแต่ว่าบอนไซลักษณะนี้ต้องใช้ความอดทน นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมจะอัดคลิปของตะโกซึ่งธรรมชาติเนี่ยให้มาแล้วเราดัดแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะอันนี้ไม่มีการเลี้ยงต่อเลยคือตัดจากธรรมชาติมาเลยนะครับ นะ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นตัวอย่าง sample ให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะเป็นชิปเดียวกันเลยนี่คือไม้ของธรรมชาติเลย นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวจะ ต้องมืดๆหน่อยนะเช้าเช้ามืดเนี่ยมันจะถ่ายจะชัดเจนนี่คือเป็นธรรมชาติทั้งหมด ไม่มีการเลี้ยงออกมานะคือตัดแล้วเอาเลยนะครับ ก็วันนี้สวัสดีกะสวัสดีก่อนครับ ขอบคุณครับ